ช่วงเมนูน่าหม่ำ สนับสนุนโดยน้ำมันรำข้าวไลซ์ลี่
คุณผู้ชมคะช่วงเมนูน่าหม่ำของเราวันนี้เอาใจคนที่รักเส้นค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะทำเมนูพาสต้าและผู้ช่วยของซินดี้ก็อยู่วันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน <laughs> โอเค วันนี้ชื่อเมนูของเราชื่อพาสต้าซอสผักค่ะเลล่าดูนะ
พาสต้า
พาสต้าอันนี้เป็นเส้นเพนเน่นะคะ คุณผู้ชมจะเลือกเป็นสปาเกตตี้หรือว่าแมกกาโรนีก็ได้แล้วแต่ชอบค่ะ
เพนนี่ แมคคาโรนี ฮอทดอก
ฮอทดอกหรือว่าไส้กรอกนะคะข้าวโพด
ถั่วลันเตา
ถั่วลันเตานะคะ แป้งอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็นมสดเกลือพริกไทยเพื่อปรุงรสค่ะ
นม
ก็ถ้าเกิดเราใช้เป็นถั่วลันเตาแล้วก็ข้าวโพดสดนะคะ
ใช่
ต้มให้เดือดสักพักหนึ่งค่อยเติมสองอย่างนี้ลงไปพร้อมกับพาสต้ามันก็จะสุกพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่น ไส้กรอกระวังนิ้วนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราหั่นไส้กรอกเกือบเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป ค่อยๆนะคะ
Put it in here.
ใส่ไป ในนี้ใช่ค่ะ1ช้อน ตอนนี้เลยแล้วก็ผสมแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างพร้อมก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันรำข้าวลงไป
ใช่ค่ะ
สาเหตุที่เลือกน้ำมันรำข้าวก็เพราะว่ามี high smoke point หรือว่าทนความร้อนสูงค่ะ เหมาะสำหรับอาหารประเภทผัดทอด น้ำสลัดก็ได้นะคะ มีขวดเดียวไว้ในบ้านทำได้ทุกเมนู และที่สำคัญอร่อยปลอดภัย และยังได้คุณค่าจากวิตามินและสารอาหารในน้ำมันรำข้าวด้วยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะ เราใส่ฮอตเซตเข้าไป ฮอทดอกเอาละค่ะ พอทอดไปสักพักนะคะ เราก็จะเติมนมลงไป แล้วก็เติมแป้งด้วยนะคะ พอเริ่มเดือดนะคะ เราก็เติมข้าวโพดหมดเลยนะเนล่าชอบข้าวโพดใช่ไหมคะ
I don't want. ใช
ใช่
่
อันนี้อะไรคะ
ถั่วลันเตา
ถั่วลันเตาโอ้ yummy yummy เอาละค่ะ ถึงเวลาที่เราจะเติมเส้นพาสต้าของเราลงไปนะคะ ลองกะปริมาณดูค่ะ อย่าให้ซอสหรือเส้น อันใดอันหนึ่งเยอะจนเกินไปนะคะ แล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยนะคะ เด็กๆทานไม่ควรที่จะเป็นรสเค็มจัด เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วน่าทานไหมคะ ใส่แล้ว ระหว่างที่เลล่าทานให้เสร็จนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเมนูดีๆ จากรักลูกบุ๊กส์แล้วก็คอตโต้ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำค่ะ ช่วงหน้าช่วงสาระจานโปรดคุณหมออ้อมจะมาแนะนำสารอาหารที่มีอยู่ในข้าวโพดค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ